แล้วก็พิมพ์ยกไม่ไหวนะคะ นี่ทุกคน อู้ยทุกคนค่ะโอ้ไปค่ะ เราขึ้นฝั่งกันทุกคนค่ะ ตามมาค่ะ ตายเยอะมาก ทุกคนค่ะ นี่ผลงานวันนี้นะคะเลิศเลิศเลิศเยอะกว่าเมื่อวานอีกค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีจากสวีเดนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง ชีวิตสาวไทยในสวีเดนพิมพ์ชนก ฝากทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล ชีวิตสาวไทยในสวีเดน สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนนะคะ ไปเอาปลาขาวนะคะ ในหนองน้ำแห่งนี้นะคะ ไปค่ะทุกคนมาลุ้นกันวันนี้ จะพาพายเรือไปจ้า เพื่อนคะถ้าหน้าร้อนปีหน้านะคะ ใครที่อยู่ที่สวีเดนนะคะ อยากมาหาพิมพ์พิมจะพามาหาปลาแล้วก็พายเรือเล่นฟินๆแบบนี้นะคะ ขวดพลาสติกสีขาวๆ2ขวดเห็นไหมคะทุกคนนั่นแหละค่ะขุมทรัพย์ปลาขาวหางแดงของเราจ้า ปากคลองเล็กๆด้านหน้านั้น เป็นปากถ้ำของปลาทุกชนิดที่ว่ายผ่านลำธารแห่งนี้นะคะทุกคน หน้าร้อนขับเรือผ่านลำธารเล็กๆแห่งนี้สวยมากๆเลยนะคะทุกคน มาทุกคน ได้กันแล้ว ได้บ่น้อย ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวทุกคน ขึ้นไปบนนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ย คนได้หลายตัวเลย โอ้ยเริ่มหนักแล้วค่ะ ครับตูดเธอขึ้นมาทำไมเนี่ย อ๋อ เธอมากินปลาฉันได้ไงเนี่ย นี่ค่ะทุกคน อันแรกนะคะ อันแรกจะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้ยฉันลืมมาตะกร้ามาอีกแล้ว ไปค่ะทุกคนอีกอันหนึ่ง โอ้ ย นี่ขออนุญาตพันขวดก่อนนะคะ มาลุ้นกันนะจ้า อันนี้ เป็นหลังที่สองนะคะ ที่ไว้ใส่ไว้ อุ้ยฉันเห็นลำอะไรไว้เยอะมาก <laughs> ดู แบบพันรวมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย โอ้ my god ทุกคน ทุกคน <laughs> โอ้ยตายแล้ว เธอจะอยู่กันอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอต้องสงสารฉันด้วย โอ้ยพี่น้องจ้า ทุกคน <laughs> โอ้ยเยอะมากเลยจ้า โอ้ยตายแล้ว โอ้นี่ไงทุกคน ได้ละ ฉันจะขาดหมด เดี๋ยวปีหน้าพิมจะซื้อเพิ่มอีก2อันนะคะ เพราะว่าฉันจะทำปลาร้าให้ได้200โลค่ะทุกคน ทุกคนดู เยอะมากเลยค่ะ ครับตู่ก็ได้ พันกันอย่างนี้นะฉันจะ โอ้ อุ้ยตายได้เยอะเลยวันนี้ ฉัน โอ้โหทุกคนตายแล้ว เยอะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพี่ไปข้างบนให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะ โอ้ย ตายตายทุกคนค่ะ เยอะมาก ตายแล้วนี่เธอวันอาทิตย์ด้วยนะ โอ้ย พิมพ์ถึงแทบไม่ไหวเลยค่ะทุกคนเยอะจัง โอ้ย เยอะมาก โอ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ย ทุกคนค่ะ กรี๊ด ปลาเยอะมากวันนี้ ได้แล้วทุกคนค่ะโอ้ยดึงไม่ขึ้นเลยมันเยอะจริงๆ โอ้ย โอ้ยท่อนไม้ด้วยถึงว่าแล้วมันหนักทุกคน เดี๋ยวพิมพ์ ขออนุญาต ขนไม้ออกก่อน มาไงเนี่ยคุณ ออกไปก่อน มันเป็นทางน้ำไหลอะนะคะ โอ้ย หนักมากเลยทุกคน โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนคะมันไม่รู้จะหาหัวมันอยู่ตรงไหนเลยเนี่ย อ๋อ ทุกคนเออ ช่วยฉันด้วย ปลาหรือว่าก้อนหินอะไรอีกนะ ก้อนหินอีกแล้ว คุณคะฉันต้องเอาแต่ปลาค่ะฉันไม่เอา อยากมีคนถือกล้องให้จังเลยทุกคน จะได้เห็นความฟินค่ะ ทุกคนดูสิคะ โอ๊ย ฉันก็ว่าอยู่ทำไมหนักจัง เข้าไปยังไงโว้ย โอ้ มันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ อุ้ยตายแล้วฉัน ทุกคนฉันจะทำยังไง โอ้ยตายแล้ว พระเอกฉันก็ไม่ได้มา ทุกคนหางานเข้าฉันแล้วอ่ะฉันจะเอาออกยังไงทีนี้ แบบ นะ นี่ค่ะ มันต้องเป็นวิธีนี้ ซื้อทุกปีเลยดางฉันอะ ขาดหมด ไป โอ้ทุกคน มันเยอะจริงๆ โอ้ยปลาฉัน ปลาฉัน ปลาฉัน คนหาไม่รู้จะเก็บทางไหน มันเยอะมากแล้วก็พิมพ์ยกไม่ไหวนะคะ นี่ทุกคน อู้ย ทุกคนค่ะโอ้ ไปค่ะ เราขึ้นฝั่งกันทุกคนค่ะ ตามมาค่ะ มันตายเยอะมาก
หลังจากที่เราเอาปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาพาทุกคนพายเรือ ดูธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพรของประเทศสวีเดนนะคะ และบริเวณบ้านของพิมพ์ที่พิมพ์พักอาศัยอยู่ เต็มไปด้วยป่าสน ผลไม้ป่าบลูเบอร์รี่ และลิงงอน และเต็มไปด้วยเห็ดมันปู เห็ดคายูวา หรือเห็ดผึ้งหวานนั่นเอง และมีเห็ดต่างๆมากมายที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ เกินคำว่า 100% ค่ะทุกคน ณ สถานที่แห่งนี้ และที่ตรงที่พิมพ์อยู่ตรงนี้นะคะ มีบ้านหลังเดียวๆหลังเดียวนะคะ ตรงนี้ แต่แล้วก็ต้องขับรถเข้าไปข้างในอีก ก็จะมี เพื่อนบ้านอีกนะคะ แต่ก็รู้จักกัน ก็จะมีบ้านส่วนตัวของใครของมัน แต่ณตรงนี้จุดตรงนี้นะคะ ณบ้านของพิมพ์ บ้านพักตากอากาศตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำ ซึ่งยังคงความอุดมสมบูรณ์มากถึงมากที่สุด กุ้งหอยปูปลานะคะ ของฟรีจากธรรมชาติ ที่ธรรมชาติคัดสรรมาให้แล้วยังมีเยอะอยู่มากๆ อุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะฉะนั้นพิมพ์ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ประเทศสวีเดน หรือใครก็ตามที่เข้ามาดูชีวิตสาวไทยในสวีเดนนะคะ พิมพ์ยินดีต้อนรับนะคะทุกคน แล้วก็บ้านพักตากอากาศของพิมพ์มีทั้งหมด 2 ชั้นนะคะ แล้วก็มีที่นอนหมอนมุ้งครบเสร็จสรรพมาเป็น 10 คนคุณก็พักได้นะคะ ยังคงความอุดมสมบูรณ์และยินดีต้อนรับทุกคนเสมอค่ะ ด้วยความเต็มใจและยินดีอย่างยิ่งนะคะ ถ้ากล้องสั่นไม่ต้องแปลกใจนะคะทุกคน คือพิมพ์เอาโทรศัพท์มือถือกับขาตั้งกล้องนั้นผูกไว้กับตรงกลางที่นั่งของเรือนะคะ ก็เลยจะมี ภาพตามที่เห็นนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ มีความเป็นมืออาชีพมากนะคะเพื่อนๆ <laughs> กระโดดขึ้นเรือผูกสมอเรือเองนะคะ
ทุกคนค่ะ นี่ผลงานวันนี้นะคะ เลิศเลิศเลิศเยอะกว่าเมื่อวานอีกค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา 10 โมงเช้านะคะ วันนี้พิมพ์จะมาให้ดูทุกคนนะคะปลาเป็นไฮไลท์ของวันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานอีกค่ะทุกคน จนพิมพ์แบบว่ายกไม่ไหวนะคะทุกคนมาดู นี่ นี่ทุกคน <laughs> เยอะมากวันนี้ปลาร้าปลาส้มต้องเข้าแล้วแซ่บอร่อยฟินนี่นะคะแคปตู เราจะต้องเอาออกนะคะแล้วก็เอาเขาไปปล่อย ไม่รู้ว่าตายหรือยังไอ้ที่เข้ามาติดเนี่ยเพราะว่าอันนี้นะคะ เขามากินปลาที่อยู่ในเน็ตเราหรือในดางเราเนี่ยนะคะ แต่ไม่รู้ที่อื่นเรียกอะไรแต่บ้านพิมพ์นะคะเรียกว่าดาง โอ้ยตัวนี้ตายทุกคน อันนี้นะคะทุกคนพิมจะบอกก่อนว่า อันนี้เป็นอันแรกที่เราเจอนะคะ แล้วก็ตามันค่อนข้างใหญ่จะติดน้อย แต่ไฮไลท์นะคะ ทุกคนอยู่ที่อันนี้นะคะ พิมยกไม่ไหวเลยจริงๆ อยู่ในนี้ค่ะ แล้วเยอะมากๆ เยอะมาก เยอะกับเมื่อวานอีกค่ะ ยังไงคะเนี่ย คนอื่นเก็บเห็ดฉันหาปลาค่ะ โอ้ ตัวนี้นะคะทุกคนทำปลาส้มอร่อยมาก ถ้าได้ยิ่งได้ตัวใหญ่ๆนะคะ เมื่อก่อนพิมพ์ทำให้เพื่อนทีละ5-6ตัวใหญ่ๆ คล้ายๆกับปลาตะเพียนบ้านเราอะนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ วันนี้ สงสัยจะได้เป็น10 กิโลแน่เลยทุกคน เออ ทัวกันเพลินเลยค่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขายังมีชีวิตอยู่ทุกคนเดี๋ยวเอาไปปล่อย เธออย่าดิ้นสิ นี่ค่ะทุกคนอัมบูเล่มันยังตัวเล็กอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เขายังมีชีวิตพิมพ์เดี๋ยวเอาไปปล่อย โอ้ <laughs> เซฮัลโหลท่านผู้ชมทางบ้านแล้ว นี่เธอ ทุกคนออกอากาศทั่วโลกเลยจ้า เธอต้อง say hello ท่านผู้ชม ทุกคนคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ เราลืมวิถีการกินนะคะ วิถีหาทำมาหากินของคนของชีวิตเราไม่ได้หรอกค่ะ เป็นคนไทยพ่อแม่พาหากินยังไงก็หากินอย่างนั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็พิมก็โชคดีนะคะ ที่แฟนเขาอ่ะ มีบ้านพักร้อนติดแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถหาปลาได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็โชคดีมากที่มันเป็นบ้านส่วนตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็มันมีอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างแม้กระทั่ง ปลาเห็ดอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคน ได้อีกแล้วเธอทำของฉันขาดที่เลย เดี๋ยวไปปล่อยก่อนค่ะ มันรอบนี้มันได้เยอะมากทุกคนแล้วมันหนักแล้วก็ถ้าเอาไปแขวนไว้นะคะถ้าเอาไปแขวนไว้อะกลัวมันจะแขวนไม่ได้กลัวมันจะหักนะคะแล้วก็ขาด เพราะฉะนั้นวันนี้ เราก็ต้องเอาวางไว้กับพื้นนะคะค่อยๆแกะไป โอ้ ตามมาใกล้ๆตรงนี้ ไฮไลท์ของฉัน นี่ค่ะทุกคน เบิ้ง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  ตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องเลยจ้า โอ้ยทุกคนดูสิคะนี่ว้าว โอ้ยทุกคน ตัวนี้เกือบแล้วไม่ได้แล้วเนี่ย สงสัยเขามันเข้ามาพันแน่ๆเลยไม่งั้นไม่ได้นะคะเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยมันตาเล็กมากเลย แล้วเธอเข้าไปอยู่ได้ยังไงล่ะจ๊ะ ฉันหา เราจะเอาเธอออกไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวยืมแบกไปเอากล้องแป๊บนึงฝั่งโน้น